ปันปันเฮ้ยน่ารักจังเลย <laughs>
โอ้โหเหงื่อแตก
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่ยัง
เหนื่อยไหม
ไม่ใส่ข้าวสวัสดีครับภาษาข้าวสวัสดีครับ
โอ้โห เหนื่อยทุกวันเลยนะ
ภาษาข้าวสวัสดีครับ
โอเค เป็นอะไร หนูไปเล่นอะไรมา
เล่นกันเด็ก
อะไรนะ
เล่น เล่นการกินหญ้า
อ๋อ เล่นการกินหญ้า
การ
อ๋อ การ นี่จะ
การกินหญ้าร้องเพลง
เหรอ
ใช่
อ๋อทำทำทำไม
แม่หนูมีอะไรจะให้แม่
อะไรครับ ไหนให้แม่ดูหน่อยสิ
ของขวัญวันแม่เหรอ
ยังไม่ถึงวันแม่
นี่
อะไรไหนแม่ดูสิ อะไรนะ
สิบบาท
โอ้โห เหลือตังค์สิบบาท ทำไมไม่ออมไว้กับครูล่ะลูก
เออแล้วเงินออมกับครูล่ะ ตอนปหนึ่ง
ครู ครูบอกว่าครูจะออม ยกยอดไปที่ปสอง
ปสองก็ไม่ได้ออม
ออมไฟปันยังออมเลย
ใช่ไหม
<laughs> เป็นไรเหนื่อยเหรอ หมดแรง โอ้ยมาเรียนเหมือนมาออกศึกเลยนะ หมดแรง
นี่แหละจะได้มีกำลัง
เล่นเหนื่อยหรือว่าเรียนเหนื่อย อ่ะคืออะไรพยักหน้าสองอย่าง
สองอย่าง
เล่นเหนื่อยกับเรียนเหนื่อย <laughs> โอ้สุดยอดมาก เรียนเหนื่อย เพิ่งเคยเจอนี่แหละ
ใช้สมองเยอะ
อ๋อ ใช้สมองเยอะ พี่ปันครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยครับ
อ๋อทำไมถึงเหนื่อย
หายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทัน
ใช่ครับ
เป็นหวัดหายยัง
ยัง
แล้วเอาอะไรสั่งขี้มูก
เอาเสื้อครับ
ไม่ใช่ เอาเม็ดที่มันแบบว่าทิ้งแล้วมัน
โอ้โห
ดี
ไม่ได้
ที่มันอยู่ใต้โต๊ะอ่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้
มันสะอาดเลยนะหนูก็เลยหนูก็เลยเช็ด
ไม่ได้เลย เดี๋ยว ไปซื้อ
ซื้ออะไร
ซื้อไอ้นี่อะไรนะ ซื้อกระดาษทิชชู่
โค
แม่กำลังนึกชื่อไม่ออกซื้อกระดาษทิชชู่ พี่ปันครับ
ซื้อขนมให้หนูมีแรงนะ
ได้ได้
ต้องพี่ต้องข้าวเหรอ
อ่ะคนนี้เหรอพี่ต้นข้าว
ใช่
พี่ผู้ชายคนนี้นะ
ใช่พี่ต้นข้าว
เอาเขาชื่อต้นข้าวเหรอ
ใช่เขาชื่อต้นข้าว
เอาคนที่เคยนั่งรถมากับเรานี่ ใช่ไหม
ใช่ไงใช่ใช่ใช่ชื่อต้นข้าว
โอ้ชื่อเหมือนผู้หญิงเลยพี่ต้นข้าว
ชื่อเหมือนพี่ต้นข้าวเลย
ใช่มีสองคน
อืม มีสองคนเหรอ
คือต้นข้าวกับพี่ต้นข้าวแล้วก็พี่อีกคนหนึ่ง ใช่ไงพี่ต้นข้าวมีสามคน
อืม